ครับสุขเสมอมันเสมอมันเครื่องใหม่ความเจ็บยาสไลความไข่ยาสมีเด้อพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรนั้นเป็นที่เคารพรัก สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้กระผมชุมพร นามบุดดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์ บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามครับขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิม มื้อนี้ผมก็มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับ เป็นรุ่น L3408 DT นะครับ เอกสารครบครับคันนี้ มีเล่มเอกสารครบอุปกรณ์2ชิ้นนะครับด้านหน้าเป็นตาสร้างนะครับพี่น้อง ไม่มีรั่วซึมนะครับยางดี ทั้ง4เส้นนะครับ มาหอด ไม่หมาดๆนะครับพี่น้อง มันสีคำกันเลย ว่าท่านในล่างนะครับ ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเครื่องเดิมนะครับ เครื่องยังไม่เคยแกะ เคยตัดท่อนเปลี่ยนคลัตช์มาอยู่นะครับแต่ว่าเกียร์ไม่เคยแกะนะครับ ยางหลังดีนะครับยางดี4เส้นครับพี่น้อง ไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีรั่วซึม ผานหลังเป็นผานบุกเบิกนะครับผานบุกเบิก ผานสี่ ถ่ายสวยครับพี่น้องถ่ายงามอยู่ ไม่มีแตกหัก สีล้อไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ราคาอยู่ที่ 119,000 บาทเท่านั้นนะครับเอกสารครบด้วยพี่น้องครับ 119,000 บาท นะครับเครื่องดีไม่ไอไม่ดันน้องมิวมิวสิกปีใดลูก รถจดทะเบียนปี51นะครับ เอกสารครบ ไม่พอไหม รถสีเดิมนะครับสีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ว่าล้างออกก็สี ไข่แน่นะครับ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ 119,000 บาทนะครับ ผานหลังเป็นผานบุกเบิก เครื่องดีครับเครื่องนิ่มดีครับ ไม่หอนนะครับ แอบบ่หอนไฟบ่หอน พี่น้องอยากไปใส่กัน โทรมาเลยนะครับ ไม่หอนครับนิ่มนิ่มนิ่ม มาลาดันบ้างลูก นิ่มครับพี่น้อง สีอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ยางก็ดีทั้งสี่เส้นนะครับ ยางดีสี่เส้น โอเคครับ โอเค โฟร์วีลใช้ได้ปกตินะครับ เอกสารครบครับพี่น้อง 119,000 บาทนะครับ ราคานี้ พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเบิ่งน้ำ เครื่องนิ่มครับ เครื่องนิ่มไม่ไอไม่ดัน พี่น้องสนใจโทรมาครับ 062-825-5750 นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มีหางกระดิกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทีมงานช่างเปลี่ยนให้แล้วในคืนนี้นะครับ หางนานๆจะกระดิกทีนึงนะครับ เปลี่ยนซีลฝาไฮก็น่าจะจบเลยนะครับ อันนี้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ อ่ะ น้องมิวจะจอดพี้เลยลูก ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ผู้ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ครับ น่าใช้ครับคันนี้ ขอบพระคุณพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาครับ 062-825-5750 นะครับเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ